สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรหรือชาวราศีมังกร สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณนะครับเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เลยหนึ่งไม้เนี่ยมันเป็น passion มันเป็นความรู้สึกมันเป็นอะไรที่สามารถตอบรับตอบโจทย์สิ่งดีๆที่มีต่อตัวคุณได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งไม้เนี่ยมันเป็นแรง passion แรงกระตุ้นกับในเรื่องของความรู้สึกที่เขาอาจจะอยากมีการติดต่ออยากจะสื่อสารอยากจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะต่อยอดพัฒนากับตัวคุณที่ดีขึ้นเพราะว่าหนึ่งไม้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับแรงดึงดูดนะครับที่ทำให้เขาอะมีความรู้สึกที่อยากจะมีเราหรือเข้าหาเราได้ดีขึ้นมันเป็น passion ที่พุ่งทะยานพวยพุ่งออกมาเหมือนแสงเนี่ยเห็นไหมครับมีไฟที่แบบตกลงมาแล้วมันมันมีเผาไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยมันแปลว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่มี passion กับเรามากขึ้นมันเลยทำให้ทุกอย่างนั้นมีการพัฒนามีการเติบโตที่ดีนะครับแล้วยังขึ้นใบนี้เลย lover lover แปลว่าอะไรแปลว่าเขาต้องการที่จะผูกมัดผูกติดกับเราดีขึ้นอยากจะมีแบบเป็นปาท่องโก๋เลยแหละนะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อยากจะมีความรู้สึกอยากจะติดต่ออยากจะสื่อสารอยากจะมีความรู้สึกอยากมี commitment กับเราก็ได้นะครับเพราะว่ามันมี passion ที่มากพอที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจุดติดแล้วเติบโตและพัฒนาได้อย่างเต็มที่หนึ่งไม้เนี่ยมันเป็นอะไรที่การเติบโตได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็สามารถที่จะมีการต่อยอดได้ดีมากกว่า อะไรที่เป็นเลขหนึ่งมันคือแบบออร์แกนิกนะเพราะมันค่อยๆเริ่มตั้งแต่หนึ่งถูกไหมครับมันคือ passion ที่แบบประทับใจในสิ่งที่อยากจะมีการเติบโตและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆและยังมีไพ่หนึ่งเหรียญเกิดขึ้นด้วยหนึ่งเหรียญกับหนึ่งไม้หนึ่งเหรียญกับหนึ่งไม้แปลว่าความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูมีความโดดเด่นแล้วมีความรู้สึกที่มีความมั่นอกมั่นใจมีความมั่นคงต่อกันและกันมีโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราที่ดีขึ้นนะครับมี passion กับเรามีความรู้สึกดีๆกับเรามีอะไรที่มันอาจจะทำให้เกิดความเป็นรูปธรรมได้มากขึ้นนั่นเองนะครับในหนึ่งเหรียญเนี่ยนะครับสังเกตดูจะมีรูปดาวอยู่ข้างในดาวในทางไพ่ยิปซีเนี่ยมันหมายถึง ธาตุที่สมบูรณ์ถึงสี่ธาตุและความสำเร็จอีกหนึ่งรวมเป็นหนึ่งเหรียญดังนั้นเนี่ยความสำเร็จกำลังจะเข้าใกล้คุณกับในเรื่องของรูปแบบความรู้สึกสิ่งต่างๆมากขึ้นเนาะแต่ก็อยู่ในการที่เอาอาจจะต้องพยายามสม่ำเสมอกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อเขาด้วยเขาถึงจะมี passion ที่ดีกับตัวเรามากขึ้นนะครับเขาต้องการให้คุณสม่ำเสมอกับเขามากขึ้นเนาะเพราะมีไพ่ใบนี้นะครับไพ่แปดเหรียญแปดเหรียญมาแปลว่าตัวเขาเองอ่ะต้องการให้คุณยอมรับสม่ำเสมอหรือดีกับเขามากขึ้นกับในเรื่องของความสัมพันธ์เขาก็จะตอบรับตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการเช่นกันบางครั้งเขากับเราอาจจะยังมีปัญหามีอะไรที่ยังคาใจกันอยู่ยังมีความรู้สึกที่เขาอาจจะต้อง ปรับแล้วก็เรียนรู้กับตัวคุณมากขึ้นกว่านี้นะครับหรือเราอาจจะต้องเคลียร์ใจกันมากกว่านี้เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นปรับสมดุลได้สองเหรียญนะครับปรากฏขึ้นมาแปลว่าการสมดุลการ balance พอการปรับความสมดุลทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้เนี่ย The Magician คือไพ่ของการแก้ไขปัญหาคุณมีปัญหาอะไรนะครับคุณมีความรู้สึกอะไรที่บาดหมางใจกันคุณมีอะไรที่มันติดค้างในใจของคุณนะครับให้คุณค่อยๆเคลียร์มันไปราชินีถือดาบเนี่ยเราต้องการเคลียร์อยู่แล้วกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อเขาเนี่ยเพราะปัญหามันเกิดขึ้นแล้วถูกไหมแต่คุณต้องใช้สติกับการตั้งมั่นนะครับเพราะ The ฤาษีเนี่ยนะครับหรือว่าไพ่ The Hierophant เนี่ยนะครับไม่ใช่อันนี้ไพ่ The Hermit เนาะ The Hermit ขึ้นมาเนี่ยแปลว่าต้องใช้สติความคิดในการแบบเหมือนให้โอกาสในการที่เขาต้องคิดต้อง ต้องตัดสินใจนะครับหรือต้องเคลียร์นะครับให้กับตัวคุณพอปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยเรานะครับต้องพยายามปรับและต้องเคลียร์กันนิดหนึ่งไพ่ The Magician มา The Magician หมายถึงไพ่ของการแก้ไขปัญหาไพ่ของการปรับการเคลียร์นะครับเขาอาจจะแบบ จะเคลียร์ให้คุณแหละแต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นฐานของการที่เขาอาจจะต้องแลกกับการที่ต้องให้เวลาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูไม่มามีสิ่งรบกวนกับเขามากเกินไปสมมติถ้าคุณต้องการให้เขาเคลียร์แต่เรายังบ่นเขาบ่นเช้าบ่นเย็นอยู่นะครับมันก็ยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกที่ไขว้เขวได้แทนที่เขาจะรู้สึกดีกับเราเขากลับมีความรู้สึกว่า ทำไมคุณยังมาจุกจิกกับฉันอยู่ไหนบอกอยากให้เคลียร์ทำไมไม่แบบให้เปิดใจให้เขายอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างก่อนแล้วค่อยปรับเขา ตัดสินใจยังไงค่อยว่ากันแบบนี้ถูกไหมครับแต่ถ้าเรายังไปไปอะไรกับเขาอยู่มันก็ยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาก็คงจะตัดสินใจไม่ได้แบบเบ็ดเสร็จแล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเพราะว่าอะไรครับสิ่งรบกวนของเราอ่ะมันไปถึงของมันไปถึงการรบกวนของเขาในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นแทนที่เขาจะ พูดในสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เป็นอ่าเขาเรียกความจริงเขากลับประชดเราแทนก็ได้เพราะอะไรเพราะเรามัวแต่ไป ใส่เต็มกับเขาอยู่มัวแต่ไปแบบอืม จัดเต็มกับเขาอยู่อะยังไงปัญหามันก็จะยังไม่จบ ถ้าเราต้องการเคลียร์ปัญหาเราต้องหยุดให้เขาเคลียร์โดยเราต้องให้อิสระในการเคลียร์ถ้าเรายังไปแบบย้ำคิดย้ำทำยังไปนั่นไปนี่กับเขาเนี่ยบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างอะนะมันอาจจะเพี้ยนไปแล้วก็ไม่ได้เป็นความจริงด้วย เพราะอะไรครับ เพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกพอคุณขึ้นเขาก็ขึ้นตามถูกไหมอ่าเขาก็ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเหมือนกันดังนั้นเนี่ยถ้าคุณต้องการทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีพอเราก็ต้องให้เวลาในการปรับและการเคลียร์คุณก็ต้องสมดุลคุณก็ต้อง balance ตัวเองนะครับให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเนาะอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเนี่ยอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ใบนี้คือไพ่อ่า เขาเรียกอะไรนะไพ่ขุนศึกเนาะเอ่อไพ่ขุนศึกแปลว่าเราอาจจะต้องพยายาม เดินทางบางสิ่งบางอย่างไปในทิศทางที่มันต้องแบบมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จให้ดีโดยที่เราอาจจะต้องพยายามมีจุดมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากกว่านี้แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วทุกอย่างของคุณมันจะสำเร็จอย่างที่คุณต้องการเพราะมันมีไพ่สิบเหรียญปรากฏขึ้นมาสิบเหรียญแปลว่าความสุขความสมหวังความบริบูรณ์ยังเข้าข้างคุณเขายังมอบให้กับตัวคุณได้ถ้าตัวคุณเองพยายามเห็นคุณค่าความรู้สึกที่มีต่อกันนะครับหนึ่งเหรียญเนี่ยมันก็จะค่อยๆพัฒนาเป็นสิบเหรียญได้ช่วงต้นเนี่ยบอกแล้วว่าหนึ่งเหรียญกับหนึ่งไม้มันมาแล้ว passion มาแล้วการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างรูปธรรมในสิ่งที่คุณต้องการมันกำลังจะมาขอให้คุณพยายามเปิดใจยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเหตุและผลแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแต่ถ้าคุณยังมามี negative กับเขาอยู่ ความรู้สึกสิ่งต่างๆที่เขาอยากจะเคลียร์อยากจะปรับจริงๆมันก็กลับกลายเป็นการแบบใช้อารมณ์ต่อกันมากกว่าแล้วทุกอย่างมันก็ไม่จบไม่สิ้นนะครับเพราะต่างคนต่างประชดกันทุกอย่างมันก็จะดูไม่ค่อยโอเคเนาะดังนั้นถ้าเกิดคุณดูไพ่แล้วนะครับประโยชน์คือคุณต้องรู้จักที่จะผ่อนหนักผ่อนเบาเนาะคุณมาแก้ไขปัญหาไม่ใช่มาซ้ำเติมปัญหาถูกไหมอันนี้คือผมบอกไว้สำหรับใครที่ยังดื้อยังแบบ ยังทำพฤติกรรมที่ยัง สวนทางกับความเป็นจริงอยู่คุณก็ต้องพยายามเข้าใจนะครับแล้วก็ต้องนิ่งนะครับเราก็ต้องให้เวลากับเขามากกว่านี้เพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการถ้าคุณต้องการแก้ไขปัญหาถ้าคุณต้องการที่เขาจะให้เขาติดต่อกับเรามากขึ้นนะครับเราก็ต้องพยายามสม่ำเสมอในสิ่งที่ดีเราก็ต้องพยายามที่จะต้องดึงดูดใจของเขาด้วยการที่เราต้องเอ่อให้ความรู้สึกให้การปลอบ ประโลมหรือการยอมรับมันถึงจะทำให้ทุกอย่างนั้นดูดีมากกว่านี้นะครับเนาะยังไงคุณก็ยังพอมีโอกาสที่จะทำให้ความรักของคุณนั้นไปต่อและจุดติดได้แล้วทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับมามีความรู้สึกที่มันเป็นความเป็นสิบเหรียญได้อย่างเต็มรูปแบบได้อีกครั้งหนึ่งขอให้คุณพยายามอย่าใช้อารมณ์แล้วก็พยายามปรับสมดุลนะครับแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ